ปิเอต้า ประติมากรรมหินอ่อนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผลงานชิ้นเอกในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการที่สร้างขึ้นโดยไมเคิลแองเจโล ศิลปินเอกของยุคสมัย ปิเอต้าหรือปิเอตะ สร้างขึ้นในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยมิเกลันเจโล บัวนาโรติ หรือที่นิยมเรียกกันว่าไมเคิลแองเจโล ผู้สร้างประติมากรรมรูปนี้ขึ้นจากการว่าจ้างของสำนักวาติกัน เพื่อเป็นอนุสรณ์สำหรับงานศพของพระคาร์ดินัลชาวฝรั่งเศส ฌองเดอบินเฮเรส ลาเกราส ปิเอตาหรือพระแม่มารี เดลาปิเอตะ ประติมากรรมรูปพระแม่มารีและพระเยซูอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม เล่าเรื่องราวในช่วงเวลาที่พระเยซูถูกนำลงมาจากไม้กางเขน และมอบให้กับพระแม่มารี เป็นช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ของศาสนาคริสต์ ประติมากรรมสร้างขึ้นด้วยหินอ่อนคาราร่า มีขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร พระแม่มารีประทับนั่ง พระพักตร์สงบนิ่ง แต่มีแววตาแห่งความปราณี โดยมีร่างของพระเยซูพาดอยู่บนตักของพระนาง หลังจากถูกนำลงมาจากไม้กางเขน ร่างกายอ่อนระทวย ปราศจากชีวิต แม้ร่างกายจะดูผ่ายผอม แต่มีกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่เห็นเด่นชัด ตามหลักของกายวิภาคศาสตร์ ในท่านั่งศีรษะของพระแม่มีขนาดค่อนข้างเล็ก และมีพระพักตร์ดูอ่อนเยาว์มาก ในขณะที่ลำตัวของพระนางสวมชุดและเสื้อคลุมที่ดูใหญ่ขึ้น รอยยับบนผ้าของพระแม่ดูมีลีลาเป็นธรรมชาติ งดงาม ผลงานมีความสมจริง ที่แสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียดเป็นอย่างมาก ส่วนขาของพระแม่กางออกรองรับพระวรกายของพระเยซูที่มีขนาดเล็กกว่า ไมเคิลแองเจโลจงใจทำให้ประติมากรรมรูปนี้มีขนาดไม่สมส่วน ไมเคิลแองเจโลสร้างงานนี้ขึ้นโดยใช้ธีมทางศาสนาทั่วไป แต่เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ของตนเองลงไป แทนที่จะทำซ้ำสิ่งที่เคยทำมาก่อนหน้านั้น นั่นคือการสลักรูปพระแม่ที่มีอายุน้อยและสวยงาม แทนที่จะเป็นหญิงสูงวัยตามธรรมชาติ ซึ่งน่าจะมีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป เพราะพระเยซูในขณะสิ้นพระชนม์นั้นมีอายุ สามสิบสาม ปี ความเยาว์วัยของพระแม่แสดงถึงสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ตามทัศนะของไมเคิลแองเจโล ซึ่งการตีความในปิเอต้าของไมเคิลแองเจโลนั้นแตกต่างจากศิลปินคนอื่นที่สร้างงานมาก่อนหน้านี้ ไมเคิลแองเจโลเป็นผู้ที่เคร่งศาสนาเป็นอย่างมาก สะท้อนออกมาในผลงานชิ้นนี้ แต่แนวคิดของเขาแตกต่างจากศิลปินอื่นๆ ไมเคิลแองเจโลได้ผสมผสานอุดมคติของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการของความงามตามแบบคลาสสิกเข้ากับธรรมชาตินิยม หลังจากงานเสร็จสิ้นลง ปิเอต้าถูกนำมาแสดงในโบสถ์ซานตาเปโตรนิลลาซึ่งเป็นสุสานแบบโรมันที่พระคาร์ดินัลลาเกรลาสเลือกเป็นที่ฝังศพของท่าน รูปนี้ตั้งอยู่ใกล้มุขข้างโบสถ์ด้านใต้ของมหาวิหารนักบุญเปโตร ปิเอต้าเป็นผลงานชิ้นเดียวที่ไมเคิลแองเจโลได้ลักลอบเข้ามาสลักชื่อเอาไว้บนสายสะพายซึ่งพาดอยู่บนหน้าอกของพระแม่มารี โดยสลักข้อความว่า ไมเคิลแองเจโล โบนาโรตี ชาวฟลอเรนซ์เป็นผู้แกะสลักรูปนี้ ทั้งๆที่ในผลงานอื่นๆของเขาไม่มีการสลักชื่อศิลปินไว้เลย เนื่องจากไมเคิลแองเจโลไปได้ยินคนพูดว่างานชิ้นนี้เป็นผลงานของประติมากรอีกคนหนึ่ง ทำให้เขาต้องลักลอบเข้ามาสลักชื่อบนผลงานนี้ไว้ และว่ากันว่าไมเคิลแองเจโลรู้สึกเสียใจในภายหลังกับความหุนหันพลันแล่นของตนเอง ปิเอต้ามีการผุกร่อนไปตามกาลเวลา แต่ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักเมื่อมีนักธรณีวิทยาชาวออสเตรเลีย ผู้มีอาการทางจิต ชื่อลาสโลโทส เขาเดินเข้าไปในโบสถ์น้อยและใช้ค้อนของนักธรณีวิทยาทุบไปที่รูปสลักพร้อมกับตะโกนว่า ฉันคือพระเยซูคริสต์ ฉันฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้ว จนแขนข้างซ้ายของพระแม่มารีหักที่ข้อศอก เปลือกตาบิ่น ชิ้นส่วนของจมูกหายไป และแก้มข้างหนึ่งได้รับความเสียหาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หลังเหตุการณ์นี้ได้มีการซ่อมแซมครั้งใหญ่ จากนั้นได้ย้ายรูปปิเอต้าไปตั้งทางด้านขวาของทางเข้า มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ นครวาติกัน กรุงโรม ซึ่งปัจจุบันได้รับการปกป้องด้วยแผงกระจกอะคริลิกกันกระสุน ไมเคิลแองเจโลถือว่าเป็นหนึ่งในศิลปินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดท่านหนึ่ง แห่งยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาศิลปะตะวันตก ปิเอต้าเป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดของไมเคิลแองเจโล และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของประติมากรรม